เดี๋ยวพี่ลุกถวายของแล้วก็ ถวายของก่อนก็ได้ครับ ยกยกราคายกราคาไปได้ เจ๊ใครมา เดี๋ยวพี่จะได้กลับ จับใคร
เตรียมคูปองไว้ทุกคนนะครับเตรียมคูปองไว้ด้วย แล้วคุณป้าจะลืมคูปองนะครับ เตรียมคูปองด้วยนะครับตอนที่เดินออกไปนะครับ คูปอง
ลุกไปไหนนะครับ
ลุกไปแล้วกลับเข้าที่ไม่ได้เราจะให้ไปนั่งหลังสุดนะครับ
เออ ครับผมถ้ากลับเข้าที่ไม่ได้เนี่ยคุณมาอยู่ข้างหลังสุดเลยนะ
ถูกต้องครับ
อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะ
จะลุก
อั้นไว้ก่อนนะครับอั้นไว้ก่อน
ครับแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
อ่า
ว่าจะไงลุกแล้วก็ให้คนข้างๆเฝ้าที่ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาแล้วกลับเข้าที่ไม่ได้นะครับ
ครับ เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เรากำลังดูแลท่านอยู่ท่านอย่าเพิ่งลุกไปไหน
ด้านหลัง
นะครับ
ห้องน้ำมีคนลุกไปแล้วดูนะครับลุกแล้วเดี๋ยว
อ่า
ให้กลับเข้ามานะครับไม่ใช่ไปต่อด้านหลังนะครับรบกวนเจ้าหน้าที่เราดูด้วยครับ ที่เดินไปนี่รับตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าห้องน้ำ
ครับผม
นะครับฝากนิดหนึ่งโอ๊ะโทษนะ
นะครับสักครู่สักครู่นะครับกำลังเดินเข้าไปอยู่นะฮะ แบบทางด้านนู้นเริ่มแจกแล้วนะครับสักครู่ฮะ
ใช่ใช่
ที่ยืนรักษาไว้ให้ดี นะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เราอยู่ทางด้านนู้นแล้วนะฮะด้านหลังนะฮะ กำลังแจกด้านหลังอยู่ทางด้านนี้ด้านนอกนี่สักครู่นะครับ
อ่าลูก
เจ้าหน้าที่อาสาเราดูนะครับแถวแรกช่วงนี้ที่เราแจกทั้งหมดแล้วเนี่ย ยังไงใครจะเข้าห้องน้ำยังไงยกมือเจ้าหน้าที่เราดูด้วย นะครับเพราะว่า นะครับ แล้วก็เข้าน้ำแล้วก็รีบนะครับรีบกลับเข้า ที่เดิมด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เราอยู่ที่ ดูแลห้องน้ำนะครับช่วยช่วยดูด้วยอำนวยความสะดวก ตอนนี้ไปแจกแถวด้านหลังแล้วนะครับฝากฝากดูด้วย
อ่าเริ่มเริ่มด้านหลังใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าด้านหลังแถวเดียวนะฮะแถวเดียวแหวกที่ให้เจ้าหน้าที่เข้าด้วยนะครับ อ่าถ้าเดินไหวให้เลย
ลงทะเบียนตรงไหน ไม่ใช่มองแต่หลังเต็นท์คูปองนะครับ เมื่อสักครู่ผมเห็นป้าคนหนึ่งเสื้อแดงเข้าน้ำเสร็จเดินเข้าไปครับ เจ้าหน้าที่ที่แจกคูปองด้านหลังห้องน้ำนะครับ จัดดูความเรียบร้อย ครับ ก็ไม่ต้องแย่งกันนะครับ เรียงคิวนะครับเรียงตามลำดับนะครับอย่าแย่งกันนะครับ ส่วนคูปองด้านหลังถ้าแจกเรียบร้อยแล้วนะครับแจกคนพิการตามกติกาที่เราได้กำหนดเอาไว้ทุกปีนะครับ
พี่ คูปองคูปอง ข้างหลังยัง คูปองไปข้างหลังแล้วแหละว่าคลองถม อ่าที่ท่านไปเดินซื้อข้าวซื้อของกันนะครับคลองถมเนี่ยฮะนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับมูลนิธิอยู่แถว
รถเลี้ยวมานิดนิดนึงครับเลี้ยวขวานิดนึงแล้วก็ลง โอเคจอดเชิญแล้วครับเชิญ สวัสดีครับท่านเชิญรอรับรองครับคุณวิชิตมาถึงแล้วเดี๋ยวรอท่านรองผู้ว่ามาครับคุณรับรองเชิญแล้ว คุณเองเชิญ ที่จอดรถจัดด้านนู้นเลยครับด้านข้างๆตรงด้านข้างเลี้ยวขวาครับ ก็ขณะนี้ท่านรองประธานสุทัศน์นะครับก็ได้มาถึง บริเวณงานนะครับตอนนี้สถานที่เราเตรียม ไปดูที่นั่งเลยคุณนี่ ดูที่นั่ง
ครับกับผมนายภูวดลจินดาวรเวชเจ้าหน้าที่แผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิปอเต็กตึงได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินพิธีการพิธีเปิดงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ในลำดับแรกค่ะ ขออนุญาตแนะนำคณะผู้บริหารของมูลนิธิปอเต็กตึงดังนี้ค่ะ ดรสุทัศน์เตชะวิบูลย์รองประธานกรรมการ คุณวิชิตชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการ คุณอรันโตทวดผู้จัดการใหญ่ และแขกคนสำคัญที่สุดของงานในวันนี้นะคะ ขอขอแนะนำท่านประธานในพิธีคุณวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ถัดไปนะครับกับผมขออนุญาตแนะนำแขกผู้มีเกียรตินะครับที่วันนี้ได้ร่วมบำเพ็ญสาธารณกุศลกับมูลนิธิปอเต็กตึง คุณปีชาปัญญาสวรรค์นะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลหลักห้าครับ และพันตำรวจโทอัครพลลีเกษรนะครับสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านแพ้วผู้แทนผู้กำกับสภ.บ้านแพ้วครับ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร และดรสุทัศน์เตชะวิบูลย์รองประธานกรรมการมูล
ผมมาทุกปี ก็ความก็จำได้ ก็คือ มูลนิธิปอเต็กตึงเป็นมูลนิธิที่ ที่เกือบจะเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่ ที่ที่ รับเงินจากคนมีเงินแล้วก็ ไปเก็บไว้ตอนที่คนคนจนเนี่ยมีปัญหาไม่ว่ากรณีไหนไม่ว่าไฟไหม้น้ำท่วม เอ่อ โรคระบาดพวกนี้ เราก็เราก็ออกช่วยแล้วเวลาเราออกช่วยเนี่ย เอ่อตลอดเวลา เอ่อเท่าเท่าที่ผมอยู่นี่นะโอ้โหเราช่วยเต็มที่ อย่างอย่าง คือจริงๆผม ปีนี้อายุ แปดสิบแปดสิบแปดแปดสิบเก้าแล้ว แต่ผมมาอยู่ปอเต็กตึงเป็นกรรมการอายุ สามสิบเจ็ดเท่านั้นแหละ ผมลูกหลาน ก็โปรดทราบด้วยว่าวันนี้เรามาเนี่ยเป็น ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย นะ
สี่
สี่เรามาเรามาแจก
สี่พัน
สี่พัน ชุดนะ ก็ชุดหนึ่งหลายร้อยอ่ะ
ท่าน ดอกเตอรสุทัศน์ เตชะวิบูลย์ ท่านวิชิต ชินวงศ์วรกุล รองประธานกรรมการ มูลนิธิ ปอเต็กตึง ท่านกรรมการมูลนิธิ ท่านนายอำเภอบ้านแพ้ว ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลหลักห้า ท่าน สารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านแพ้ว เพื่อนพ้องน้องพี่ ของมูลนิธิ ปอเต็กตึงพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมเชื่อครับว่า พี่น้องประชาชน จะรอ รอว่าเมื่อไหร่ จะถึงเดือนเจ็ด ตามจันทคติของจีน เพราะว่าทราบว่าในวันนั้น ทางมูลนิธิปอเต็กตึง จะรวมพลัง กับพี่น้องประชาชนผู้มีจิตใจอันเป็นกุศล เพราะว่าเรามีความภาคภูมิใจและก็ขอบพระคุณ ทุกภาคส่วนที่กรุณาร่วมกัน ในนาม จังหวัดสมุทรสาคร ขอน้อมนำขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวสมุทรสาครเคารพนับถือ ขอให้ผู้ที่มีได้โปรดมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต อานิสงส์ของคุณงามความดีของน้ำใจที่ท่านมีต่อชาวสมุทรสาครจงบันดาลให้ท่าน ประสบแต่ความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรง
เริ่มมาจากพระสงฆ์รูปหนึ่ง
ตอนนี้คงเป็นเวลาที่
บนแผ่นดินจีนราชวงศ์สองผู้มีจิตใจบุญสุนทาน
ที่ยังเป็นมงคลยิ่งผมขออนุญาตเป็นตัวแทน เป็นตัวแทนท่านประธานตัวแทนท่านรองประธานเป็นตัวแทนพวกเราทุกท่าน
ออกช่วยเหลือชาวบ้านผู้เป็นเหยื่อสงคราม น้ำของท่านคือไต้ฮงกงเป็นแบบอย่างพระสงฆ์ผู้ดีงามแพร่มาสู่แผ่นดินสยามเกิดเป็นมูลนิธิ
เรียบร้อยไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ยังไงขอรบกวนทั้งสองท่านยังอยู่อยู่บนเวทีก่อนนะคะลำดับถัดไป
ปอเต็กตึง เราคนไทยสืบเชื้อสายจีนคุณแผ่นดินนี้เราไม่เคยลืมบุญหนักหนาให้เราได้มาเกิดอยู่ใต้ร่มบรมโพธิสมภาร องค์พระเจ้าอยู่หัวภูมิพล เป็นแบบอย่างกษัตริย์ผู้ดีงาม ขอทดแทนคุณแผ่นดินสยาม ด้วยงานมูลนิธิปอเต็กตึง จากคณะเก็บศพ ใต้หงกง เปลี่ยนเป็นหัวเขียว ปอเต็กเสียงตึง กว่าร้อยปีผ่าน สร้างตำนานการกุศล ออกช่วยเหลือผู้คน ไม่เลือกชั้นวันนา ตั้งแต่เกิดไปจนตาย ปอเต็กเสียงตึง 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 ปอเต็กตึง อันความกรุณาปราณี เมตตาอารี ไม่มีขีดขัน เกิดและจากไป บนโลกเดียวกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล คือคุณธรรม คือกุศลธรรม ตามรอยปณิธาน องค์ไต้ฮงกง ปอเต็กเสียงตึง
ก็เป็นประชาสัมพันธ์ฮะถ้ามีข่าวมีอะไร
ที่ช่วยให้กับคนที่เจ็บป่วย คนที่บาดเจ็บกระทันหันอะไรอย่างนี้ มีสิทธิ์รอดมากขึ้น
This is the symbol for doing good in society. And that's what we as volunteers do. Do good.
เลยมีการติดตามคุณพ่อไปตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ก็ตามตามคุณพ่อไปเรื่อยๆ จนมาแบบอายุ สิบแปด ปีก็เลยเข้ามาทำจริงจังเลยค่ะ
มีความสุขเหมือนกับคนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ยเราไปช่วยเขาเขาหายเดือดร้อนเนี่ยก็ทำให้ happy ดีฮะ
เราอยากจะให้คนมองว่าเออเนี่ยเราเป็นเด็กธรรมดาเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาแต่เราก็สามารถทำงานที่จะช่วยเหลือสังคมได้ แล้วถ้าเกิดเขาเห็นอย่างนั้นเขาจะได้รู้ว่าการช่วยเหลือคนอื่นมันไม่ใช่สิ่งที่ยาก
อาสามันไม่ใช่อาชีพนะคะ ไม่มีเงินเดือน เห็นว่ามันก็เหมือนกับการทำความดีอย่างหนึ่ง ช่วยเหลือสังคม ก็เลยอยากที่จะเข้ามาทำตรงนี้ ก็ดีใจนะคะ ภูมิใจที่ตัวเองได้ช่วยเหลือสังคม แล้วก็ชีวิตก็มีความสุขตลอด ไม่เคยเดือดร้อนเรื่องอะไรเลย ต้องลองมาสัมผัสดูอะค่ะ ถึงจะรู้
องค์กรเนี้ยสอนให้คน ทุกๆคนนะครับมาทำความดีกันมากกว่า เป็นอะไรที่ดีที่สุด ในการทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวด้วย
ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้แบบมาเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิปอเต็กตึง การที่เราเอาตัวเราลงไปช่วยเหลือเองเนี่ยสละเวลาหรืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าคนเหล่านี้คือหัวใจเขาใหญ่มาก แล้วก็หัวใจหล่อหัวใจสวยมากจริงๆ
ความกรุณาปราณี เมตตาอารี ไม่มีขีดขัน เกิดและจากไป บนโลกเดียวกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล คือคุณธรรม คือกุศลธรรม ตามรอยปณิธาน องค์ไต้ฮงกง ปอเต็กเสียงตึง ปอเต็ก